เวลา 12:55 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งอองโคจีเนซิส พระราชทานแก่คณาจารย์ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 นักศึกษาสาธารณสุขชั้นปีที่ 4 และบัณฑิตศึกษา ตลอดจนบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และบุคลากรส่วนส่งเสริมวิชาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 80 คน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นวันที่ 2 ในครั้งที่ผ่านมาทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาใน 2 หัวข้อประกอบด้วย หัวข้อแรกภาพรวมของการเกิดมะเร็ง และชีววิทยาการเจริญของเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีพื้นฐานมาจากพันธุกรรม และหัวข้อที่ 2 ระยะต่างๆของการเกิดมะเร็งและกลไกที่เกี่ยวข้อง ในวันนี้ทรงบรรยายในหัวข้อที่ 3 ชีววิทยาของมะเร็ง การเพิ่มจำนวนของเซลล์ วัฏจักรเซลล์และวิถีการส่งสัญญาณที่ไม่สามารถควบคุมได้ เป็นความรู้พื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในหลักการที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาการรักษามะเร็ง โดยเฉพาะกระบวนการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็ง โรคมะเร็งเกิดจากการเพิ่มจำนวนเซลล์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ถึงแม้ว่าระบบวงจรการควบคุมของเซลล์มะเร็ง และเซลล์ปกติจะเหมือนกันเกือบทุกอย่าง แต่เซลล์มะเร็งก็หาวิธีใหม่ๆ ที่สามารถเจริญเติบโตได้ เช่น การเพิ่มขยายจำนวน การเข้าสู่ภาวะที่หยุดการแบ่งตัว และเข้าสู่ช่วงปลายของอายุขัยของเซลล์ และกระบวนการตายของเซลล์ ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสม หากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบเหล่านี้จะเกิดเป็นมะเร็งได้ การเพิ่มจำนวนของเซลล์มีความเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของเซลล์ หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ แบ่งเป็น 4 ระยะ เริ่มตั้งแต่การสร้าง DNA เพื่อเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมเป็นการเตรียมความพร้อม ไปจนเข้าสู่กระบวนการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็น 2 เซลล์ โดยแต่ละระยะการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง มีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องและคุณภาพการทำงานของเซลล์ ซึ่งขึ้นกับโปรตีนจำเพาะหลายชนิด ที่คอยควบคุมวิถีการส่งสัญญาณให้มีการทำงานได้เหมาะสมและถูกเวลา หากเกิดกลไกความผิดปกติที่จุดควบคุมเหล่านี้อาจส่งผลให้เกิดมะเร็งขึ้นได้ นอกจากนี้ทรงอธิบายและทรงยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายถึงกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ ซึ่งนำไปสู่การตอบสนองของเซลล์ ตลอดจนทรงยกตัวอย่างความสำคัญของภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพ หรือเรียกว่า senescence โดยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีจนเซลล์หยุดการแบ่งตัวอย่างถาวร เซลล์กลุ่มที่อยู่ในภาวะชราภาพนี้อาจมีความสำคัญที่ทำให้การรักษามะเร็งโดยใช้ยานั้นไม่ประสบความสำเร็จ ปกติแล้วเซลล์มีคุณสมบัติไม่เหมาะสมที่จะอยู่ต่อไป จะเข้าสู่กระบวนการตายที่เรียกว่าอะพอพโตซิส เป็นกระบวนการที่ร่างกายกำจัดเซลล์ที่ก่อให้เกิดปัญหาความเข้าใจในเรื่องชีววิทยาหรือคุณสมบัติของเซลล์มะเร็ง ตลอดจนกลไกในแต่ละขั้นตอนหรือกระบวนการเจริญเติบโต การเพิ่มจำนวนเซลล์ เป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น จนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น ทั้งนี้ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ที่ทรงทุ่มเทในการสอนแก่นักศึกษา ทรงอธิบายเนื้อหาการสอนได้ละเอียดเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น